สูพากันเฮ็ดหยัง โอ้ขาดมา
โอเคครับ วันนี้ก็
เขามาวันเขาให้อยู่ติ
สวัสดีครับในเกม Terraria นะกับรายการ Funny Gamereview เปิดมาก็ตายโชว์เลย
บ่บอกว่าเขามาไถให้อยู่
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ วันนี้ก็พบกับผมในเกม Terraria นะกับรายการ Funny Gamereview นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Terraria นะเห็นชาวบ้านเขา cast กันก็อยาก cast บ้าง กันลอก กันลอก กันลอกไม่ฟิวเกตให้เดเจอปืน ทำไมไม่ต้องตัดต้นโตๆนะต้องตัดไม้จากด้านล่างนะครับ เขาว่ากันว่านะ อุ้ยแหลกแหลกแหลกกระตุกกระตุก จะมีกระตุกในบางช่วงนะครับ เพราะ อืม นะครับ เพราะ อืม มาพอพอพอ เราก็จะทำการ ขุดแร่ด้วยนะครับ เพราะนี่มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดแมป ก่อนอื่นเนี่ย ผมรู้เลยอะว่าต้องสร้างบ้าน เอ็น พี ซี อยู่อะ ประสบการณ์จากเกมเรียผมเยอะ เจออะไรมามากมายแล้ว ในโลกนี้มีอะไรตั้งเยอะ กาม เฮ้ยกระต่าย อ๋อ ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปช่างเขาช่างเขา กระต่ายไป อืม
ขาดหน้าอยู่
เราสามารถกดลงล่างนะเพื่อไปทางไหนได้นะ
ขาด ให้เขาไถให้แล้วบัดนี้
โอ้ยโดดโดดถึงพอดีเสียวตูดเลยนึกว่าจะตกกัน
เอา
กลาง
เออ ขาดเจ้าของขาดลูกน้องเขานะ
ตัดไม้ตรงนี้แหละ
คันต่ำเขาบ่มีบอกเมียก็ไถให้ ไปมาหน่อย
ก็ที่ซีรีส์เทอ
บ่มัน
ผมก็อาจจะไม่ได้ทำต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ
คือกัน
แต่ก็จะพยายามทำให้ได้หลาย part สุดๆนะครับ ก็อาจก็อาจจะมีซีซั่นสองซีซั่นสามตามมานะถ้าผมอยาก cast ต่อขึ้นมานะครับ เสียงดังไปหรือเปล่า ต้นไม้แถวนี้นี่ โอ้ยต้นนี้ต้นหัก เนี่ยท่าไม้ตาย หัก หักไปเกือบครึ่งต้น อุ้ย ปลูกด้วยครับ ต้องปลูกคืนด้วย ต้องปลูกคืนด้วย จบ
คนแถวบ้านเฮาเฮ็ดนาก็บ่อันนั้นคือแตะกี้แล้ว
ห้าอันดีครับแร่เหล็กอะก็เอาไปทำเป็น เอลิวได้พอดีครับที่ตีเหล็ก อืมอืม
จะเสี่ยงแล้วนะ
อืม อย่าคิด จิ้มเลย
เออ
เปลี่ยนพื้นกลับเป็นพื้นไม้ครับ เอ เอ็น พี ซี สวัสดี เอ็น พี ซี ที่ชื่อแม็กเวล เอ็น พี ซี ชื่อแม็กเวล อุ้ย
เป็นยาด้วยเนี่ย
มาครับ เดี๋ยวเราจะให้แม็กเวลอยู่บ้านหลังนี้กับเรานะเพราะ
แอมที่มันแผลแก้คันแบบ
จะสร้างไปทำอะไรหลัง
ฟังเพลงเหลือเกิน
เดี๋ยวคงต้องสร้างอยู่ดีแหละจำเป็น เพราะอื่นต้อง craft crafting table ก่อน
หนูกาวมันจะมาติดโซฟาของร้านอันเนี้ย
แต่นี่ผมยังไม่ craft นะ
แล้วอาจารย์ไอแพดอยู่ไหนอะ
นั่นด้วยเห็ด
ไม่ได้ให้ความร่วมมือกันเลย
อันหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สองอันนะครับ เห็ดอันหนึ่งนะครับ มุกแป๊กพาเครียดอีกแล้ว มุกแป๊กพาเครียดเนี่ยมัน มุกแป๊กพาเครียดผมเยอะมากเลย
เห็นแล้วอย่าพูดว่าตกใจนะจ๊ะ
เท่าที่ cast เกมมาเนี่ยไม่เคยมีมุกไหนที่ใช้ได้ผลเลยมั้งเนี่ย
ทำไมมีแค่สามสิบแปดเจ็ด
เก้าอี้แค่อันเดียวก็พอครับจริงๆแล้ว แต่คน cast คนอื่นเขาบอกว่าสองอันนะ เพื่อ
โอ้ของยังไหนจัง
ชีวิตมาก็คันเหมือนกันนะเนี่ยห้าร้อย บางต้นมันก็ไม่ดอกเมล็ดเลยนะ เฮ้ย อุ้ยไอ้กระต่ายนี่หว่า ต่อไปก็ค้าประตูอีกบานหนึ่งครับ เสร็จ ไม่ ไม่เสร็จ ไม่เสร็จ ไม่เสร็จแน่ ไม่เสร็จง่ายแน่ ต้องคาพื้นหลังอีก background background สักเจ็ดสิบสองอันนะไม่พอก็ตัดใหม่ ตัดไม้ใหม่นะครับ อืม เราก็จะมีบ้านแสนสุขอยู่กันแล้วให้บ้านแสนแสนสุขแสนสุข อาจจะไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะครับ เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าสุขเลยนะครับ อืมครับ อืม พอดีเป๊ะ เยี่ยม อ่าไม่มีเทียนนะ ไม่มีเทียน ได้อันเดียวพอดี ได้ทอสสามอันพอดี ตรงกลางด้วยสักอันหนึ่ง คิดว่าแม็กเวลน่าจะมาอยู่แล้วนะครับ เออ อยู่บ้านหลังนี้แหละ ซียูเกนก็ตายอ่ะยัง ยังไม่ซียูยังไม่ซียู
อืมอ๋อเจอละ
โอ้มีน้ำไหลด้วย มีป่าไม้ลำธาร อุดมอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน เก็บเห็ด เกมนี้นี่เห็ดมีประโยชน์นะ เอาไปครับเป็นยาได้นะ นี่เมล็ด เมล็ด ปลูกเมล็ดด้วย นี่ต่อไม้ต้นนี้มันมีประโยชน์นะ เฮ้ย หีบ เจอหีบได้หีบฟรีแล้วโว้ย เออเออ อัมบรา ตืดตืดขอเข้า ร้อยห้าสิบเชียว อย่าคิดโอ้ห่อเออสลามมาเรื่อยๆมันร้อยห้าสิบเชียวเลย โดนโดนอันนี้มัน กระเด็นไกลดีครับเลยใช้ Pingky Pingky อู้บึกกับปักกับปัก สู้กันนานเท่าไหร่ถึงจะชนะ Pingky Pingky กระเด็นไป Pingky เอ๊ะทำไมตีมันไม่เข้าอ่ะ นี่มันกระเด็นน้อยนะแต่มันรัวดี อู้อู้จูอู้มาเลย Pingky โดดหลอกโดดหลอก เฮ้ยโดดหลอกโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลย โดดหลอกโดนโดนโดดหลอก มาเลย Pingky อะไรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับแน่ใจมากเลยครับ ครับ Pingky นี่มันเลือดสัก ร้อยห้าสิบเลย มันจะโดดขึ้นมาครับ อืมไป มันจะโดดขึ้นมาครับเอ้ยอีโหลดกลับด้าน ดับสเต็ป เราได้ยามา เฮ้ยดาวกระจายใช่ใช่ ใช่ดาวกระจายน่าจะได้ผลกว่าคิดว่านะ กินไนวิชั่นไปได้ไงเนี่ย
อืม ต้องไป
กินยาผิดอัน อู้จะปึกกึบปึกกึบปึกกึบ ไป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 อย่ายุ่งนะอย่ามาอย่ามา Pingky อย่านะอย่า อย่า Pingky อย่าอย่า เฮ้ยอุ้ยรอดรอดรอด เย้ ฆ่า Pingky ได้แล้ว โดยที่เขาว่ากันว่านะ Pingky เนี่ยจะ drop เงินอย่าคิดอย่าคิด นั่นแหละ iron มาโอ้เรามีระเบิดนี่หว่า ทำไมไม่ยอมใช้เอ้ย เย่ครับอันนี้ได้แล้ว มันก็ต้องการไม้เหมือนกันนะเนี่ย มาครับ ต้องการไม้พอสมควรเลยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวไม่ไม่มี โอ้ something ไม่มีอะไรไม่มีอะไร กล่องไม่ต้องแล้วเราเจอกล่องแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขุดกล่องครับ